สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ
เด้อพี่น้องไปเที่ยว
ไป ไปไปเลาะเที่ยวเลาะส้ม
เที่ยวชมไปเที่ยวชม
<laughs> อาได้น้ำ
ยังในมือน่ะ
ตอนนี้ซุมเฮากับมาหอดท่าพลังนะพี่น้อง ท่าพลังวังสีคามเนาะ แต่ว่าสภาพกับโอเคบันไดพี่น้องพ้นตก
นี่นี่นี่ยาง
ฮะ นี่มาทางที่กันลูก
ยางลงน้ำนี่
ไป
มันก็ถือมายังจะเติมไง
มาละ <laughs> สภาพพี่น้องป้าหมูอีลา บอนนั้น
เดี๋ยวทูใส่พื้น
นี่นี่นี่ไปไปล่างอยู่ผู้ผู้ผู้เด่นน้ำผู้ <laughs> พี่น้องเอ้ยไปหลินน้ำอยู่หาดบ้านอันนั้นเนาะบ้านทอก ฝนตกแล้วทางลงมันลื่นเนาะมันลื่นรถลื่น รถลื่นอึกกระทึก อยู่ซอยกัน ขั้นละหาหกคนขั้นละสี่คนเนาะซอยกัน
ยังบริถ่ายคลิปลงบ่ ตอนนั้นไอ้รถค่านะ
โอ้ย ไผสิมีกำลังใจอันถ่ายคลิปมันลื่นยันรถไหลใส่กันกับขาสั่นดอดๆกว่าว่ามีอารมณ์ถ่าย
เอากันนั่นแหละวินาทีฉุกเฉินน่ะนะโอ้ย เจ้าคิดพิษเลยครับต้องถ่ายเบิ่งวันนี้เบิ่งสภาพพี่น้องเอ้ยมาเที่ยว
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ข่อยย่านอัน รถลื่นใส่กันขาข่อยจนสั่น แต่ว่าตาแพงหาบ่ได้ขึ้นรถดอกพี่น้องยืนเบิ่ง แบบว่าเขาอยู่ซอยกันโป้ มาพี่เฮ้ย มาย่างเบิ่งดู เอา
เบิ่งดูสาว ยังบุล่างมืออยู่
อีหลาหนาวแล้วพูบ่ได้เปลี่ยนสูตรให้ลูกเลย ปอดสิขึ้นอีกแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยบอสมึงวัน เมื่อนี้มาเที่ยวบัดพ้นตก บ่โอเคบันไดเนาะพี่น้อง ถัดมาถ่าแขกยามได้แล้วพ้นตกยามนั้น อะไรบัดพิษบัด โอ้มีเหือ มีเหือให้พายเลยบัดเอ้ย
คือไปเห็นหนองน้ำอยู่ มีบีบรถ
พุ่นเฮ้ย
พายเรือพายเรือเล่น
พุ่น พาพุ่นพาลูกไปผูขามสะพานอยู่ผูไป
อืม เอาไปไปละ
ไปยางขึ้นไปอีละผูไปสะพานผู
โอ้โห ฝนยังสิมาอยู่เลยลูก
บ้านนี้ก็สิได้ย้อนซ้อนขึ้นไปหาบ้านผักแล้วบ้านนี้
อืม
อืมน้ำพุ่นพุ่นพุ่นไปสะพานพุ่นลูก
ไปเบิ่งทาง
<laughs> น้องบู มื้ออื่นมาอยากไปเที่ยวทางใหม่ป่ะซะ ฮะ ทำเจียอยู่ทางใดบัดนี้ ถูลูก ถูเอา <laughs> ใส่เห็ดทรงย่านมาแล้วบัดไปน้ำอีหลอด เร็วเร็ว ถู
บ่อยทูบยามันเกาหัวมึงเนาะ
ไปแล้ว เอา <laughs> วัดสมหมักอะไรนะวัด เห็นผามีแต่ทูเห็นยังมีแต่ทูว้าวแหลนนะ ป่าไปเลยโห ช่วงนี้คนกำลังมาเที่ยวหลายนะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็สิฮอด ฤดูสงกรานต์นะเนาะ โอนซีซ่า สุดเท่านะบ่อันนั้นนะ สุดเลยได้อเนาะ มันก็สิเป็นอันเป็นเป็นศอกเป็นหลืบไปได้อเนาะ อร่อย สุดเท่านี้ได้นะมันมีมักหินตันแล้วเนาะ คัดแม่นพายเฮือกับผู้ พายเฮือขึ้นไปพูน ไปไปพาน้องไปเถอะสะพานก่อนไป ยัง คนหลายอยู่เนาะ อีหลาแล้วบังพละอัดเด้อ <laughs> อีหลา อาบน้ำจนน้ำพ้นมามาตกห้ำ <laughs> อุ้ยจังวะ
เปลี่ยนสูตรผมไม่ได้เปลี่ยนอีก
เฮ้ยบอดตกเด้อ ตกลูกตก ลูกสาวว่ามืออื่นยังมาใหม่วะซะอยากขี่เหือวะซาน เฮ้ย
อืม
แต่ตอนนี้เฮาก็สิซอกหาบ้านพักก่อนเนาะเพราะว่าอยู่ใน ท่าพลังนี่เต็มแล้ว แม่นบ่น่ะมองมองเขาเจ้าพักนะ แม่นบ่ลอย
เฮ้ยบอส
สุดแล้วบ่นี่เบิดเท่านี้บ่ เบิดแล้วเด้
แล้วผูขึ้นไปเทิง
เบิดแล้ว
เอาละฝนลงเม็ดแล้วบ่ เลยมันถือโต๊ะ อืมเวลานะละ เบิ่งเบิ่งอย่าขวางทางเพิ่น
ผู้ยาวขึ้นไปฮอดผู้ อุ้ยอากาศพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาจักสิฮ้อนหรือพ้นสิตกแหละ สิโทรไปถามทักคนทางบ้านก่อนเนาะพี่น้อง อยู่พี่นะพ้นตก มาหาซอกบนนอนกันลูกป้ามันคำเลย พี่น้อง
อีกแล้ว
ถ้าพลัง
สิบกิโลเมตร
สาวบ่โอเคก็เลย สิไปหาบ่อนนอนก่อนบัดนี้มื้ออื่นจักสิมาใหม่ว่าซะ ซุมเพิ่นบ่ได้ถ่ายรูปถ่ายห้อยซุมเพิ่นบ่ยอมว่าซะ <laughs> ฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่าวน้ำโศกมายามใดตกยามนั้น มาปีก่อนมาเที่ยวอัน อันนั้นน่ะบุญหยังก็เฮ้ย บุญพระธาตุอิหยังก็สิโคตรเนาะ
ผ่านโคกกับซีโค
กะตกบัดมาปีนี้แดดเปรี้ยงๆอยู่ก็ยังตก <laughs> บ่าวสิโคอันบ่าวอันน้ำโศกเพิ่น คิดในใจอยู่นะคันน้ำโศกออกแต่เฮือนนี่ยามฝนตกเด้ว่ะมันแม่นอาลี
เศร้าแล้วแหละ อ้าวไม่รับคุยเลย
ครับสบ
อืม
หินนี่นะปุ้ยเนาะ เลือดเสือเลยเกิดขึ้นได้จังเลยเนาะ นี่มาห่อเทือนผักห้องผักเลยพี่น้อง ห้องนี้สองเตียงเนาะ แต่น้องบุ้มกับหมู่เพิ่นเอาห้องเดียวเออเอาเตียงเดียวแต่ว่าเตียงใหญ่พี่น้อง อันนี้เอาสองเตียง ห้องนี้ก็ พ่อพังเนาะพี่น้องเนาะอัน แสนซาวแสนซาวนี่ก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ สองร้อย สองร้อยสี่สิบบาทต่อห้องเด้อพี่น้องเด้อเป็นเงินกีบกับแสนซาวเนาะ ป้าพี่น้อง ก็พ่อผักพ่อเศร้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อมาเที่ยวอยู่แนวนี้ มีรหัส ไวไฟ นำอีกได้นะโอ้ โอ้ ห้องบักใหญ่บักเตพี่น้องเอ้ย สองแสนเอ้ยสองร้อยสี่สิบปะไปเบิ่งห้องน้ำด้วยบัดนี้ มีอมมีแอร์อย่างคักเลยพี่น้องพวกห้องบักใหญ่ อ๋อ นี่ ห้องน้ำกะ ห้องน้ำหรูหรากว่าฮอดห้องนอนซุมเฮาเด้นี่ อืม ใช่ มีแปรงสีฟัน มีสบู่ก้อนน้อย มีบ่อนตากผ้า ฮานาละน้ำ นี่น่ะ ปลา เคยเท่าเป็นยังไง
แต่ดีพี่น้องเล่นรอดปลอดภัยเลยพี่น้องเอ้ยมีหมองอยู่หมองผักแหละ มีแห้งแล้วแบบนี้โอ้ย
มีแฮง เอ้ยได้นี่ได้นอนวันผักนี่คักบ่
เอาละ อืม ครับพี่น้อง
อ่าบ้านผักกันเนาะพี่น้อง
ครับ ครับก็
สามโรงแรม
อยู่ไอ้อันน่ะซอยลมเย็น แม่นบอกเอ้ยบ่แม่น
บอส เตรียมอาบน้ำเด้อลูก อาบน้ำเด้ออาบน้ำแล้วพากันไปกินข้าวแลงเด้อ
ไปเด้อไปเด้ออาบน้ำ
อืม มาฮอนนี่ก็สิปิดคลิปก่อนพี่น้องพูนโอ้ยถอดแพมเพิร์สแล้วพู ใส่ซองกระตุนเด้อเฮ้ยกดให้ลูกเนี่ย
หาบ่มี บ่คือจางเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี